ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับปริศปิดพระอีกเช่นเคยนะพี่นะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของพระอาจารย์ต้อมประภัสโรนะครับ ก็จะเป็นในชุด แจกทานกล่องเหลืองนะครับนี่นะ ในชื่อรุ่นว่าอุดมทรัพย์นะครับ ถ้าเกิดจำกันได้นะครับ ในคลิปที่แล้วปริศเปิดเป็นกล่องเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ นี่จะเป็นกล่องเขียว ในคลิปนี้จะเป็นกล่องเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแจกทานเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับก็จะมีประมาณ 4 พิมพ์นะครับ คือหลักๆเลยจะ 4 พิมพ์ แล้วก็จะมีงานเซอร์ไพรส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหล่อเอ่ยพระผงเอ่ยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าปริศจะได้รายการเด็ดๆอะไรมาบ้างนะครับ มา ในกล่องแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันก่อน โอ้โห ช่วยลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ ขอให้ได้งานเด็ดๆแลๆนะพี่นะ มาในกล่องนี้นะครับ 1 2 3โอ้โห นี่นะครับ 1 2 3 <laughs> ได้เป็นเหรียญไข่มานะครับ เฮ้อนี่นะครับ ในกล่องแรกนะครับ ได้เป็นเหรียญไข่ เขาก็จะบอกว่าเป็นเหรียญมวลสารโลหะแจกทานนะครับ นี่เป็นทรงไข่นะพี่นะ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบมวลสาร 200 ล้านเลยนะครับ ผู้สร้างคือมาดามเดียนะพี่นะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน สีผิวนะครับ นี่ สีผิวสะอาดมากนะครับ เหรียญนี้นะ ออกเป็นเหมือนทองแดงเลยนะ ผิวสะอาดนะครับ มาในกล่องที่2นะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ เหมือนจะได้เป็นเหรียญไข่นะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะพี่นะ นี่จะเป็นเหรียญไข่ทั้ง2องค์เลยนะครับ ทั้ง2กล่องเลยนะพี่ มา นี่ เดี๋ยวเรามาส่องดูความสวยงามกันนะครับ ในเหรียญแรกนะ มาดูเหรียญนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ สีผิวของเขาสะอาดมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นมวลสารโลหะเนาะ ซึ่งก็จะเป็นมหาชนวนมวลสาร 200 ล้านเลยนะครับ แววตาของพระอาจารย์นะครับ สวยคมชัดชัดเจนมากนะพี่ นะครับ สวยๆนะพี่นะ โครงหน้าต่างๆเหมือนพระอาจารย์ต้อมมากเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่งานแกะบล็อกแบบ สวยสดงดงามจริงๆนะพี่จมูกสวยงาม 100% นะ ดูนะครับ โอ้โหนะครับด้านล่างก็จะเป็นเหมือนลายเมฆลายกระหนกเนาะ แบบนี้นะครับพี่ นี่ สวยจริงๆนะครับเหรียญทรงไข่นะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าอุดมทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับโอ้โหนะครับ ก็จะเป็นชุดอักขระยันต์นะครับแล้วก็ ล้อมรอบด้วยพระคาถาต่างๆนะครับอันนี้ปริศยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับคาถานะพี่นะเขาก็จะตอกแจกตรงนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะ นี่ ลวดลายต่างๆลายเส้นต่างๆคมชัดชัดเจนนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีความเป็นด่างๆของ มวลสารเนาะอันนี้ก็จะเป็นออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับได้หมายเลข4022นะครับสำหรับรายการนี้นะ นะครับส่วนข้อความที่ปริศอ่านได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำว่า พระครูประหลัดสุขวัฒน์นะครับต้อมประภัสโร วัดท่าสะแบงนะครับ นี่นะ จังหวัดร้อยเอ็ด 2567 นะครับ นี่สวยมากนะครับ เห็นไหม อันนี้ วันนี้ปริศมีกล้องส่องพระสีชมพูนะครับนี่เข้ากับธีมมากๆนะพี่นะ <laughs> เป็นยี่ห้อธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าชอบตรงที่เป็นสีนะ ในเหรียญที่2นะครับก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่าในเหรียญนี้เขาจะมีความด่างนะครับก็จะมีทั้งแบบออกทองทองนะครับออก ด่างๆเข้มๆนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ โอ้โหเข้มขลังมากนะพี่นะ มวลสารที่มาใช้ในรุ่นนี้นะครับเป็นแบบหลากหลายมากๆนะพี่ ซึ่งจะเป็นมวลสารพระโลหะนะครับ100 ล้านเลยนะครับหลัก100 ล้าน200 ล้านเลยนะพี่ที่มาดามเดียเขานำมาใช้ในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเด็ดทีเดียวนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแบบ รุ่นเดียวด้วยนะครับที่ใช้มวลสาร200 ล้านนำมาทำเหรียญแจกทานแล้วก็แจกให้กับคนที่มาร่วมงานนะครับ ไม่ค่อยมีเลยนะพี่นะส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบมวลสาร200 ล้านเนี่ยเขาจะนำเป็นเช่าบูชาหรือว่ารายการจองเนาะหลักๆเลยนะแต่ว่าพระอาจารย์นะครับนำรุ่นนี้มานะครับมาเป็นเหรียญแจกนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่นะแล้วก็คนไปที่งานวัดแบบ คนแน่นมากนะครับพี่ อันนี้คือด้านหลังนะครับ นะครับ สวยๆนะพี่นะตอกแจกเหมือนกันนะพี่ นี่ ความต่างความสวยก็จะอยู่ที่ผิวนะครับ นี่นะในเหรียญนี้เขาก็จะมีผิวที่แบบ ด่างกว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับ ซึ่งความด่างเนี่ยก็จะเป็นมวลสารต่างๆเนาะ ยิ่งด่างเยอะมวลสารยิ่งเยอะนะครับ นี่นะ 4033 นะครับสำหรับรายการนี้นะ นี่ตอกแจกนะพี่ ได้มาเหรียญไข่ทั้ง2รายการนะครับ พิมพ์อุดมทรัพย์นะ ก็จะเป็นผิวสะอาดสะอาดแบบนี้1เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นผิวที่ออกด่างๆเข้มๆแบบนี้นะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ FC หาเก็บกันกี่เหรียญกี่รายการแล้วนะครับ หรือว่าใครเก็บรายการอะไรมาบ้างนะครับนำมาแชร์ข้อมูลกันได้นะปริศเองก็จะหาเก็บเท่าที่สามารถทำได้นะพี่ เพราะว่าเรายังมี พิมพ์อื่นๆอีกนะครับ ที่เรายังต้องตามเก็บตามสะสมนะพี่นะให้ครบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆ